สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่รักทุกท่านครับ มื้อนี้จารย์ดวงพาพี่น้องมาเลาะป่าเลาะดงคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้มาเดิกแหน่จักหน่อยครับ มาฮอดป่าประมาณตี 4 ครับ พาพี่น้องมาเลาะหาเห็ด อยู่ที่อำเภอคำเขื่อนแก้ว หม่องเก่าหม่องเดิมที่เคยมาครับพี่น้อง หมานบ่หมานจั่งใดไปติดตามนำกันครับ ไปครับพี่น้องครับ มาแล้วครับพี่น้อง ดอกแรกแหกหมานครับ <coughs> งามอยู่เด้อครับนี่ <coughs> โอ้ สุดยอด สุดยอด มันหมาน มันหมาน ฝนก็มาเด้อครับพี่น้อง ฝนก็ตก คนก็หาเห็ด หาอยากหากินครับ ดอกที่สองตามมาแล้วครับพี่น้อง กำลังงามๆ เลย เห็ดไข่เขียวครับ เห็ดไข่เขียว บ่ตัดขานะครับ สวยๆ ฝนก็โปรยปรายลงมาครับพี่น้องเอ้ย สายฝนโปรยปรายลงมา เห็ดขี้เถ้าครับพี่น้อง เห็ดขี้เถ้า ดอกมันสิเป็นจั่งซี้แหละครับ ตะปุ่มตะป่ำจักหน่อย มาลูบมันสิมี นี่ครับ มาลูบแล้วมันสิเป็นเรียบๆ ออกมาติดมานำมือนะครับ โอ้ย ดอกใหญ่ๆ งามๆ เลยครับพี่น้อง คือหยาบคือเหนียวแท้เนาะบัดเนาะ อันนี้เห็ดอันใดหรือนี่ เดี๋ยวเด้อครับ เห็ดตัวนี้บ่มั่นใจว่าเห็ดอิหยัง ไปถามแม่ปิ๊กจักหน่อยครับ ไข่เขียวอยู่แล้วครับพี่น้อง โอ้ย แมงบงกือกินแน่เด้อครับเด้อนี่ มีรอยบาดแผลแหน่จักหน่อยครับ แต่ว่าก็ยังดีๆ อยู่ครับสภาพ เห็ดไข่ครับพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ ขาแน่นๆ เลยครับ นี่แหละครับที่ต้องการแบบนี้แหละ แน่นๆ จั่งซี้แหละ แซ่บครับพี่น้อง ฝนก็เริ่มหยุดแล้วล่ะครับตอนนี้ ฝนเริ่มหยุดแล้ว ฟ้าก็เริ่มแจ้งแหน่จักหน่อยแล้วครับ เสียงนกเสียงกาเริ่มฮ้องแล้ว มาฮอดนี่ตี 4 ครับ เห็ดกอแดง เห็ดกอแดง เห็ดกอ เห็ดกอ นี่เห็นบ่ แจ้งแล้ว นกหนูปูปีกก็ออกหากินแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าคนได้หากินซุยามครับ โอ้ย พี่น้อง ดอกนี้นะ อย่างงามเลยครับ เห็ดไข่ครับพี่น้อง ไข่เขียวครับ ไข่หลังเขียว สุดยอดแล้วครับพี่น้อง ดอกนี้ แดงสีจักสู่ดอกสู่ดอกเนาะครับพี่น้องเนาะ มันเป็นไปบ่ได้ แต่เราคนในป่านี่กลางคืนก็มีคนไต่นะครับ เบิดคืนเลย พวกผมมาในมื้อสองนะครับนี่ เขาเจ้าไต่อยู่นี่จนแจ้งแล้วครับ เขาเจ้าจั่งเมือ ผมมาตอนตี 4 ครับ ครับ ดอกหนึ่งกำลังมุดดินขึ้นมาครับ โอ้ย ขามาใหญ่แท้ ดอกน้อยๆ ก็ได้ ดอกเล็กแต่ขาใหญ่นะครับ สุดยอดนะ ดอกนี้ มันไต่อยู่เบิดคืนแล้วครับ มันดีเลยล่ะที่มันเหลือให้เฮา เอาละครับ สองดอกครับ กันเลย สองดอกครับพี่น้อง สองนามสกุลครับ โอ้ย ดอกนี้นี่ยังมันคือกินยังน้อยครับ มันคือเป็นเสี้ยหม่นๆ แบบนั้นนี่ บ่มีครับ มีสองดอกนี่แหละ กำลังขึ้นใหม่ๆ ครับ กำลังขึ้นครับ ตัวนี้พ้อตั้งแต่วัยรุ่นนะครับ ไข่ใหญ่ครับพี่น้อง ดอกบักใหญ่
อู้ ขาแม่ นี่กี่หน่อย
เห็ดกอนะครับพี่น้อง เห็ดกอ เห็ดกอ โอ้ย สวยๆ เลย สองดอกครับ อยู่นำกัน แต่ว่าขาอยากเละแหน่หน่อยนะครับ ไม่ต้องปกนี่ ดอกนี้ขาแน่นครับ ขาแน่น ขาแน่น กอสวยๆ สุดยอดแล้วครับพี่น้อง ดอกนี้ อื้อหือ หล่อคักหล่อแน่แต่ดอกนี้นะ เบิ่งเอาพี่น้อง ขา ปุ่น มีเจ้าของเลยเด้อครับนั่น โอ้ย ขอโทษ ไม่รู้ว่ามีเจ้าของแล้ว ปื๊ดครับ อุ้ย มันถือมือครับ กัดเป็นบ่มันเป็นมงกือนี่ก็ได้ คืองามแต่ครับพี่น้อง เพิ่นกำลังพ่นดินพ่นดอนขึ้นมาแล้วครับ อย่างงามเลย งามแค่ไหนฉันก็จะเอาเธอมาเป็นอาหาร <laughs> บ่งามปานใดครับ <laughs> โอ้ย แมงกิ้งกือกินแน่ละครับ ดอกนี้งามกว่าครับ <laughs> สวยๆเลยนะครับ ดอกนี้ โอ้ย ว่าสวยก็บ่แม่นซ้ำพี่น้องเอ้ย มีแนวจ่อยคือเก่าล่ะนะครับ ตามขาเพิ่น มันก็เป็นของวัฏจักรของเขาเนาะครับเนาะ เป็นห่วงโซ่อาหาร คันบ่มีสิ่งเหล่านี้ก็บ่มีสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นมาได้คือว่าน่ะ มีเห็ดก็ต้องมีแนวกินนะครับ เฮาก็กินนำกันนะครับ กินนำกันกับกิ้งกือ กิ้งกือก็กินนำกันกับเฮา แจ้งแล้วครับพี่น้อง แจ้งแล้ว แจ้งแล้ว แต่ว่าในป่ามันยังมืดอยู่นะครับ ในป่ายังมืดอยู่นะครับ ยังได้ใส่ไฟอยู่ ป๊าด คือหล่อคือเท่เลยล่ะ กำลังขึ้นมาใหม่ๆเลยตอนนี้ มุยลุยเลย ขาอย่างใหญ่เลย ครับ เห็ดไข่เขียวครับพี่น้อง ดอกอย่างใหญ่เลย เผิ้งตองครับพี่น้อง โอ้ย สวยๆครับ สองดอกเด้อ อยู่ใกล้กันเลย เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งตอง สวยๆ โอ้ บ่เป็นหยังเด้อพี่น้อง มันคาโพน เวลาก้มลงกว่าสิ อุ้ย อุ้ย <laughs> เวลานั่งยองๆลงสิกับมันคาขี้โพ เห็ดไข่ใหญ่ครับพี่น้อง สุดยอดเลย เอ้า
<laughs> ลมทา
ว่าสิถ่ายรูปก็เลยบ่ได้ถ่ายซ้ำ
ลมทา เอาอีกดอกหนึ่งค่ะ
เก็บเลย เก็บเลยครับ
ไข่ขาวค่ะพี่น้อง
ฝนหยุดแล้วครับพี่น้อง แจ้งหูแจ้งตาแล้วบาดนี้ บ่ได้ใช้ไฟโคมไฟยาก พ้อเห็ดกอสิ้นพระชนม์อยู่ตัวเดียวแล้วครับ เห็ดกอสิ้นพระ บ่แม่นเห็ดไข่ครับ เพิ่นสิ้นพระชนม์อยู่ดอกเดียวนอนเอดเลียดอยู่ มันคนเต๋หรือมันจั่งใดครับ หรือมันเพิ่นเบิดอายุ หรือแม่นแมงกิ้งกือกินเพิ่นแล้วเพิ่นล้มก็บ่จัก สิ้นพระชนม์อยู่กลางทางเลยครับ ปวกตาบครับ
มา ตาบเลย ปวกตาบมันสิขาเลี้ยว ขาโก่งๆ แล้วก็เลี้ยว ดอกนี้
ใช่แล้ว
ดอกน้อย
ดอกน้อยบ่
น้อยกำพร้า
เธอก็งามอยู่ครับ โอ้ แต่ว่าอันนี้กินแล้วครับ แมงบงกือ แมงบงกือเล็มแล้ว ของเขาคือว่านั่นนี่ครับ ฮอยเล็ม ไข่ครับ ดอกจุ่ม
จุ่มพี่น้อง โอ้ย
สองดอก สามดอกอยู่นำกันครับ
พุ่นดอกหนึ่งพุ่น
ใช่ละ
กะต่าเฝ้าอยู่พุ่น
อยู่ทางพี้ครับ ครับ ดอกหนึ่ง
อึ๊บ
โอ้ ตัวนี้ขายาว
เป็นสาวเป็นบ่าว
เก็บเลยครับ กอแดงครับพี่น้อง เห็ดกอแดง
คู่กันค่ะพี่น้อง
ใกล้สิเต็มตาแล้วครับ ครับ เก็บให้ปิ๊ก ดอกจูมครับ เอาเลยครับ ดอกจูม
กำลังโตค่ะพี่น้อง เขาเหยียบ
เหยียบพุ่นก็มีครับ หรือมันเจ้าของเหยียบบ่จัก
โอ้ เจ้าของบ่ทันได้วนมาทางพี่ สองดอก เอาที่บัดนี้ เห็นหลายจูมอยู่เด้อ ไปทางไหน
เห็นหลายจูมมันหลงสน หลงสนเห็ดแล้ว
นี่ นี่ จูมนี้
เอาจุ่มน้อยๆ ก็เอาเลย
เอาละ บ่เอา เอาบ่เอา เพิ่นก็เอา เห็นบ่
อีกส่วนนี้คือเป็น <laughs> ซุ่มไต่เขาบ่ฮอดคือได้บ่
ฮอดอยู่ มันก็สิโผล่มาจุ่มหน่อยนี่ จังซี่เนาะ
ครับ เห็ดตะไคร้ครับ ขนาดมาตี 4 นี่ถือว่าเป็นแถวสองนะครับพี่น้อง เป็นเห็ดมือสองครับ ตี 4 ครับ พี่น้องซุ่มมา เฮาก็มาก็มีครับ ว่าหั่น แต่ว่ามันห่างแล้วล่ะครับ พี่น้อง ป่าคำเขื่อนแก้วนี่ หลงกะต่าแล้วครับพี่น้องมา
ก้มลงเห็นกะต่าใจ
ลืมกะต่าเลยเด้อบาดนี้ นี่แหละครับพี่น้อง เกิดเรื่องใหญ่ละบาดนี้ หลงหม่องกะต่าไว้เด้อพี่น้องบาดนี้ พู้น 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 <laughs> ปงกะต่าไว้แล้วหลงหม่องครับ <laughs> เกือบมันบ่เห็นกะต่า <laughs> เรื่องใหญ่เลยล่ะครับ คันกะต่าบ่เห็นนี่ บางหม่องก็ <laughs> ลืมเสียมครับ ไปบางหม่องก็ลืมมีด ไปบางหม่องก็ลืมกระตาก็มีครับ <laughs> โอ้ นี่ดอกนี่ครับพี่น้อง เดี๋ยว เปล่าเด้อ ขอไปถ่ายไกลๆ กันนะ
เอากระตาจองไว้เนาะ
เอากระตาจองไว้เห็นบ่ดอก แป๊บหนึ่งครับ เอาเลยครับ อย่างสวยเลย ลูกกระโอยนั่งกระโอยพี่น้องเอ้ย ปวดแอว เบียกเป้พายน้ำปลานี่ครับ เป้น้ำเป้เขา แอวเสียแล้ว เห็ดไครอยู่ติดถนนเลย
ขาบ่ได้ มันจะหลุดออกมาข้างนอกไปเด้อ อ่ะ เด้อ
เห็นไหมครับ เห็ดไคร เห็ดไคร
กำลังมุดขี้ โอ้ย ขาไม่พอข่อยแล้วเบิ่ง
ปาดขาไหม เบิ่งครับพี่น้อง ขาอุ่น เออ ขาบักใหญ่เลย
แต่จังซี่จัก 10 ดอกนะ
ครับ กำลังโผล่ครับ เห็ดไคร เห็ดไคร
ไครขาว
กำลังโผล่ครับ งามๆ นะ เห็ดไครไงครับพี่น้อง โอ้ คือหลอดตาบซุ่มไตเนาะ <laughs> ปาดขาไหม โอ้ย ขาคือขาใหญ่คักเนี่ยแท้ ครับ สมย่าง 10 กิโลอยู่ตั้งแต่ตี 4 มานี่ครับ ตี 4 จนฮอด 8 โมงครับพี่น้อง เห็ดจากห้างแล้วล่ะครับพี่น้อง อยู่ป่าคำเขื่อนแก้วนี่ แต่ผู้หมานก็สิเป็นผู้เพิ่นไต่นั่นแหละครับ พุ้นดอกหนึ่งแม่นบ่ พุ้น นี่ครับ ดอกนี่ก็ใหญ่คือกัน
โอ้ย ขาก็ใหญ่คือกัน
งาม ครับ เห็ดเผิ้งถ่านครับพี่น้อง โอ้ย เห็ดเผิ้งถ่านนะครับ ดอกบ่งามดอกครับ แต่ว่าแซ่บ ดอกไม่สวยนะครับ แต่แซ่บ เพิ่งสิโผล่พ้นขึ้นมาเด้อครับเนี่ย เพิ่งจะพ้น <laughs> โคลนตมขึ้นมานะครับ เพิ่งสิพ้นโคลนตมขึ้นมา บัวเราที่สี่ครับ ครับพี่น้อง เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง เป็นเห็ดละโงกหรือเป็นเห็ดหยังเนาะบัดเนาะ
พิสูจน์เบิ่งก่อนค่ะพี่น้อง
พิสูจน์เบิ่งก่อน
พิสูจน์ดูก่อน
ละโงกหรือละงาก
ใช่เห็ดละโงกไหม คิดว่าละโงกเด้อ เพราะว่ามันแหลม
เห็นบ่
มันเลี้ยวแล้วก็มันก็เบานำ นะ
มันพาลองเบิ่งครับ พาลองเบิ่งกันนะ คันมีรูปเห็ดอยู่นะ เออ เห็ดละโงกครับ
เห็ดละโงกอีหลี
นี่ครับพี่น้อง มันสิมีเห็ด
มันสิมีรูปขารูปกีบมัน
ครับ รูปขารูปกีบอยู่ในดอก เห็ดละโงกครับพี่น้อง สี่ดอก
เบา มันเบา ไข่มันเบา
อีกสองดอกทั้งพี่
ไข่เห็ดละโงกเขาจะเบา เดี๋ยวสิพาเบิ่งอีกทีหนึ่งดอกไงนี่ว่าเขาเป็นเห็ดละโงกอิหยัง
โอ้ย ไข่ใหญ่อยู่เด้อครับพี่น้อง ส่ำไข่ไก่นี่ล่ะ อีกดอกหนึ่ง
นี่สิเป็นโพด ดอกนี้ละโงกขาว
ละโงกขาวบ่ ส่ำไข่ไก่เลยพี่น้อง ใหญ่กว่าไข่ไก่อีกตัวนี้ ลืมเสียมครับ อยู่หม่องเห็ดละโงก สี่แล้ว <laughs> ถิ่มหลายดวงเลยนะครับ เสียมน้อยนี่ ถิ่มหลายดวงแล้ว ดวงก่อนนะหาบ่เห็นครับ พี่น้อง โอ้ย เห็ดไข่ดอกนี่นะ คันแมงมุมคือบ่กินนะครับ
มันจะสิเข้าได้
นี่ผุ่นครับอีกดอกหนึ่ง มาพี่อีกดอกหนึ่งครับ อยู่ใกล้กันนี่
โอ้ย ขางามแต่ว่า
ครับ นี่ดอกนั้นก็แมงมุมกือกินครับ
ได้ครึ่งหนึ่งเนาะ
โอ้ย แต่ว่าขานี่งาม
เอาสิ เอาสิ
ลายตานะครับ ขออภัยเลย
นี่ก็ขาใหญ่อยู่พี่น้อง สวยๆ
เห็ดไข่น้อยสองดอกครับ บางคนมาหลีเกิดอยู่นี่ครับ <laughs> เห็นคือเก่านั่นละ ดีดีปานใดก็ได้ เอาคือเก่า โอ้ งามครับพี่น้องเอ้ย สองดอก แจ๋วแจ๋วแจ๋ว นี่ล่ะแซ่บ เห็ดพ้อทั้งเห็ดไข่เห็ดปวกครับ เสร็จแล้ว อันนี้เห็ดหยัง
ปวกตาบดอกเดียว
โอ้ เห็ดปวกตาบ เดี๋ยวๆ เสีย เออ ดอกใหญ่ตัวนี้เนาะ ดอกใหญ่อยู่เด้อพี่น้อง ครับ
ปวกตาบหากบ่ค่อยยาวดอกค่ะนะ
ครับ แต่ว่าขาใหญ่เด้ ขาเพิ่นใหญ่อยู่
คือเห็ดไข่
เห็ดไข่อยู่ทางไหน เสร็จแล้ว โอ้ นี่ เอาเลย
โอ้ จุ่มขาใหญ่เด้อ
ขาใหญ่
บัดนี้ขึ้นต่อบัดนี้
ลืมหม่องละบาด อีกดอกหนึ่งก็เสย เออ กระตาเสียอีกแล้วบาดนี้ <laughs> เสียดูคักกระตานี่ก็ได้ เดี๋ยวมันเหยียบเนาะบาดเนาะ เอ้ย พี่น้องนี่ ฝุ่น ดอกงาม สวยสวยสวย เสร็จแล้วอีกจุ่มหนึ่ง เห็นอยู่ โอ้โห น่ากินจังเลย
กระตาเฝ้าอยู่พุ่นบัดนี้
ครับ ดอกจุ่มหนึ่งครับพี่น้อง ดึงขึ้นรถบ่ ขาอยู่ขาบ่ขาด
จุ่มน้อยๆ บ่เอาดอก
จุ่มน้อยๆ เสี่ยงไว้ เสี่ยงไว้ นี่ครับพี่น้อง จุ่มน้อยๆ บ่เอาดอก
จะเห็นจุ่มนี้บ่
นี่ โอ้ จุ่มนี่แหม เขียว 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 เดี๋ยวๆ เข้าเปิดสัก เปิดสักก่อน เปิดใบตองออกก่อน โอ้ งาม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  ขอถ่ายรูปก่อน เอาเลย
เอ้า
โอ้
เจ้าของเด็ดดมแล้ว
งาม มีเจ้าของแล้ว ยังกิ้งกือนะครับ เจ้าของเพิ่น ปี๊ด พี่น้อง เพิ่นมาถ่ายอยู่นี่นะครับ มะลิอยู่ตรงนี้เหรอ กับสวยครับพี่น้องเลย สวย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  แต่เธอโดนเจาะไข่แดงไปซะแล้ว แต่สวยนะครับ เห็ดเผิ้งครับพี่น้อง โอ้ย เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้ง เบิ่งขาเนี่ยแหละพี่น้อง สวยๆ เลย เห็ดไข่นะครับ กำลังขึ้นครับ โอ้ย หนาม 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 โอ้ย สวยๆ เลย สวยๆ สวยๆ นะครับ ครับพี่น้อง ได้เวลาเมือบ้านแล้วครับ อันนี้คือผลงานสำหรับมื้อนี้ครับ สองคนนะครับเนี่ยครับ นี่จั่งได้ส่ำนี้ <laughs> อู้ หายากครับพี่น้อง เห็ดอยู่
ตาใหญ่เด้อ
ครับ แต่ว่ากะต่าใหญ่เด้อครับนี่
ข้างล่างมีแต่เห็ดไข่
ครับ ข้างล่างมีแต่เห็ดไข่
ค่ะ ลือขึ้นมา
ตี 4 ฮอด 8 โมงครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับเด้อ ให้ช่องจารย์โด่งพาเลาะผ่านการสร้างรายได้เลยนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ